เป็นเบาหวานตั้งครรภ์คุมอาหารจนน้องน้ำหนักตกเกณฑ์ไป1วีคแต่น้ำตาลคุมได้น้ำหนักไม่ขึ้นเลยใกล้คลอดแล้ว37สัปดาห์นะคะก็ถ้าอายุครรภ์ที่37สัปดาห์แล้วจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำหนักตัวไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วนะคะคุณแม่อาจจะขึ้นได้อย่างมากประมาณแค่ 1-2 กิโลก็พอนะคะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่คุณแม่กังวลก็คือน้ำหนักตกเกณฑ์ไป1สัปดาห์ต้องบอกก่อนว่าในอายุครรภ์ที่37สัปดาห์นะคะการที่วัดน้ำหนักเด็กได้36สัปดาห์น่ะเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าค่าน้ำหนักมาตรฐานของเด็กที่37สัปดาห์เนี่ยสามารถที่จะคลาดเคลื่อนได้2สัปดาห์เลยนะคะถ้าอายุครรภ์37แล้วซาวได้36หรือ35วีคแปลว่าน้ำหนักมาตรฐานไม่ใช่ตกเกณฑ์นะคะอันนี้คุณแม่ต้องทำความเข้าใจใหม่ก่อนนิดนึงนะเพราะว่าน้ำหนักมาตรฐานเนี่ยไม่ใช่น้ำหนักที่ตรงวีคเป๊ะๆนะคะสามารถน้อยกว่าหรือมากกว่าได้ไม่เกิน2สัปดาห์เราถือว่าเป็นน้ำหนักปกติ ไม่ได้น้อยจนเกินไปค่ะตรงนี้ไม่ใช่ตกเกณฑ์ให้สบายใจไว้ก่อนแต่ถ้าหากว่าเราอยากที่จะ เพิ่มในเรื่องของสารอาหารเพื่อไปดูแลเด็กนะคะหมอให้คุณแม่เพิ่มไข่ต้มได้นะคะมื้อละ1ฟองก็ได้นะคะคือสูงสุดคือมื้อละฟองก็ได้หรือวันละ1ฟองก็ได้นะคะแต่หมอก็ยังเชื่อว่าน้ำหนักเด็กตอนนี้คือน้ำหนักตามปกติค่ะน้องน้ำหนักตามเกณฑ์ไม่ได้ตกเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ให้สบายใจไว้ก่อนแล้วหมอก็ต้องบอกว่าหมอชื่นชมนะคะที่คุณแม่สามารถคุมน้ำตาลในเลือดได้ดีนะคะรวมทั้งการที่น้ำหนักตัวไม่เพิ่มขึ้นในช่วงอายุครรภ์ใกล้คลอดเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำนะคะโดยเฉพาะในอายุครรภ์ตั้งแต่37 36 37 38 39 40 จริงๆ4วีคสุดท้ายอ่ะเป็นสัปดาห์ที่ไม่ควรจะน้ำหนักเพิ่มนะคะถ้าในคนที่ทานอาหารได้พอดีนะคะตั้งแต่36 37 38 39 40วีคอะค่ะจะเป็นช่วงที่น้ำหนักไม่ควรเพิ่มส่วนใหญ่น้ำหนักจะคงที่ถ้าเรากินอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะคะน้ำหนักจะคงที่และในบางคนน้ำหนักอาจจะลดได้ 1-2 กิโลโดยที่ไม่กระทบกับการเจริญเติบโตของเด็กในครรภ์เลยค่ะเพราะฉะนั้นขอให้คุณแม่คุมอาหารต่อไปนะคะแบบนี้ไปจนกระทั่งคลอดเลยค่ะน้องคลอดออกมาก็จะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ